ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดวงชะตาในเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะเดือนที่ดาวเจ้าเรือนของคุณยังอยู่ในเรือนในภพการเงินอยู่ในเรือนคู่มิตร แล้วก็นะครับดาวอังคารได้ย้ายมาทับลัคนาราศีของคุณก็คือลัคนาราศีมิถุน นะตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น ช่วงต้นต้นเดือนนะต้นต้นสิงหาคมเนี่ย จุกจิกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี สุขภาพก็ไม่ค่อยดีด้วยต้องระวังนะบอกกันไว้ก่อนช่วงต้นต้นเดือน พอผ่านมาถึงช่วง เอ่อ หกถึงสิบช่วงนั้นก็รายจ่ายเยอะอีกจำง่ายๆวิธีการจำคือ สิบวันแรกของเดือนสิงหาคมชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ค่อยโอเค นะดาวถึงแม้จะมีการขยับย้ายแต่ก็ยังไม่ได้ส่งผลดีกับคุณ พอเข้าวันที่สิบเอ็ดไปแล้วนั่นละถึงจะแฮปปี้ขึ้น เข้าวันที่สิบเอ็ดไปแล้วสิบเอ็ดจนถึงสิบห้าช่วงนั้นการเงินจะดี คนละเรื่องกับช่วงหนึ่งถึงสิบเลย ฉะนั้นหนึ่งถึงสิบเนี่ยบริหารเรื่องเงินให้ดีแล้วก็ระวังสุขภาพจะเจ็บป่วยไม่สบายกินยานะบอกไว้ก่อน พอสิบเอ็ดจนถึงสิบห้าการเงินขยับดีเลยช่วงนั้น เงินเข้าตลอด นะ แล้วก็สิบหกถึงยี่สิบการเงินยังดีอยู่แต่ความรักหม่นหม่นใจไม่ค่อยแฮปปี้ ทุกข์ใจไม่สบายใจอื่นๆนะสิบหกถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าช่วงนั้นการงานดีมาก ซินแสหมิงขอพยากรณ์เลยชาวลัคนาราศีมิถุนยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าการงานดีมากโปรเจกต์ต่างๆสำเร็จมีชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดีดาวอาทิตย์เข้าเกษตราธิบดีแล้วนี่ โยกหน้าชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ไปโยกกับดาวอังคารด้วยระวังอารมณ์ตัวเอง นะถ้าช่วงไหนรู้ว่าตัวเองหงุดหงิดพูดจาไม่เข้าหูคนพยายามอย่าไปเจรจาเยอะอันนี้เราต้องประมาณตัวเราเองด้วยเข้าใจไหมชาวลัคนาราศีมิถุนแล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดการงานยังดีต่อเนื่องแต่ช่วงนั้นจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย เยอะมาก นะครับถ้าใครทำธุรกิจหรือกำลังเริ่มต้นทำอะไรเป็นธุรกิจขึ้นมาช่วงนั้นกำลังประชาสัมพันธ์ธุรกิจของตัวเองอย่างดีเลย นะฉะนั้นวิธีการจำง่ายๆในช่วงเดือนสิงหาคมของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย หนึ่งถึงห้าจำไว้ก่อนเลยไม่ค่อยดี นะหนึ่งถึงห้า สุขภาพร่างกาย ปากเสียกับคนรอบตัว ใครมีปัญหากับคนรักอยู่ช่วงนั้นถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนี่ถึงเลิกกันเลยนะเว้ยบอกก่อนหนึ่งถึงห้าเนี่ย หกถึงสิบเนี่ยรายจ่ายจุกจิกนะพอมาสิบเอ็ดถึงสิบห้าขยับดีขึ้น นะก็นั่นแหละพอสิบเอ็ดถึงสิบห้าก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นตามลำดับแล้วก็จะมาดีมากๆเลยคือช่วงยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าไปเลยโอ้ช่วงนั้นหยิบจับอะไรก็สำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน บางคนก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องงานเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าดาวมันก็ขยับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน แต่ดาวอังคารที่ทับลักษณ์เนี่ย มันนำมาซึ่งผลดีในเรื่องการเงินเพราะมันมาจากเดือนลาภะแต่ก็อารมณ์ร้อนนะ อารมณ์ร้อนช่วงนั้นดาวอริอังคารก็มาจากเรือนอริด้วยแม่งอารมณ์ร้อนนะชาวมิถุนเนี่ยระวังให้ดีในช่วงนั้นนะ นะฮะอย่าไปทะเลาะอะไรกับใครนะอะไรผ่านไปได้ก็ผ่านผ่านไปอย่าไปเอามาใส่ใจตั้งใจหรือมุ่งหน้าไปทางเรื่องที่เราอยากจะทำอยากจะอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำให้มันสำเร็จแค่นี้พอแล้วอย่าไปเอาเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งมาเป็นปัญหาจุกจิกใจนะแล้วเดี๋ยวมันจะขยับดีเอง นะเข้าใจตรงกันนะ ส่วนในเรื่องความรักชาวลัคนาราศีมิถุน ช่วงนั้นนะฮะเดือนสิงหาคมนี่อารมณ์หึงหวงแรงเหลือเกิน หึงมากนะฮะแฟนเล่นโซเชียลเยอะก็ไม่พอใจไม่รู้มันคุยกับใคร แฟนไม่ค่อยติดต่อเรายุ่งมากก็ไม่รู้ว่ามันยุ่งจริงหรือเปล่าหรือมันคุยกับใคร มีความจุกจิกใจอยู่มีความไม่สบายใจอยู่นะบอกให้ทราบกันไว้ ส่วนคนที่ยังโสดมันแปลกมากเลย มักจะไปรักเอาคนที่มีเจ้าของ ไม่รู้ว่าถึงขนาดรักมากหรือน้อยแต่รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เออคุยด้วยแล้วสบายใจ ทั้งๆที่รู้นะว่าเขามีเจ้าของอยู่นะก็ไปดูกันที่ดีแล้วกันนะโชคดีชาวลัคนาราศีมิถุน